สวัสดีครับ ผมวันนี้พบกับ Manyou Fishing แล้วนะครับผม วันนี้ก็ได้มาแก้มือที่บ่อสันนะครับ บ่อสันธวัลย์ฟิชชิ่งครับแมตช์แก้มือนะครับ รอบที่แล้วได้ปลาสี่ตัวเองเองนะครับผม แบบนี้มาแก้มือครับ ด้วยคันระยะ หนึ่งจุดแปด อีกเหมือนเดิมนะครับผม เพราะว่าวันนั้นรู้สึกว่าปลาจะเข้าในระยะ หนึ่งจุดแปด ดีนะครับ แต่เราไม่ได้ตัวนะครับผม หนึ่งจุดแปด วันนี้ทุ่นที่ใช้นะครับ เป็นการตก balance นะครับ balance แตะสองขอนะครับ ทุ่นด็อกเตอร์โก้นะครับผม นี่ครับ ทุ่นด็อกเตอร์โก้นะครับผม ตั้งห้าตกสองตกสามนะครับผม ทุ่นด็อกเตอร์โก้นะครับ ตกแบบ balance แตะก่อนนะครับผม นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วผมก็ได้ประกอบคันสำรองไว้นะครับผม เป็นสองเจ็ดกับสามหกนะครับ ทุนอาจารย์โก้ทั้งสามทั้งสามคันเลยนะครับ วันนี้ เดี๋ยววันนี้จะมีการทดลองตกแบบคาตะซูราชินะครับผม แต่ยังไม่ได้ตกตอนนี้ครับ ตอนนี้ขอเป็น balance แตะก่อน
ตกแล้วครับนะ
ก่อนนะครับผม ตกปลาครับผม
นะครับผมเจอกัน
นิกหลิวบ้านเฮานะครับผม
แห้วแน่นอนครับวันนี้ครับ
อย่าวางสั่นตัวข่อยมาแล้วครับ
ทีเด็ดไม้มุมไหมนี่
รอเวลาลงบ่อนะครับ ก็พร้อมแล้วก็รับชมกันเลยครับผม เอาแล้วนะครับ เริ่มตกกันแล้วนะครับผม เตรียมตัวไม่ทันเลยยังไม่ทันได้เซตกล้องโทรศัพท์เลยนะครับผม โอ้เซฟเสียบก่อน ขั้นสั่นๆย่านนี่เป็นขั้นมาโอ้มาแล้วครับแต้มแรกตะเพียนเล็ก มาแล้วมาแล้วแต้มแรกครับผมไหลลิบไหลลิบเลยเลยใส่น้ำน้อยพุ่นเว้ยพันกันอย่างนั้นแล้วพันกันอย่างนั้นแล้ว
ตอดดีเป็นตะหน่ายวะแมน
ยังไม่ ไม่ได้อะไรเลยวะยังไม่ได้ประกอบเซฟเลยวะ ว่าจะไม่ใส่เนี่ยตอนแรกใส่ดีกว่า คันนี้น้อย
แต่รู้ ถ้าหลุดมาเสียดายถ้าปลาเข้าอ่ะ
อ้าวขวดแมงเลยป่ะเราวะ
อย่างเข้าแบบนี้คือมีโคตรแม่
มิดดามได้ปะ ปกติไม่ใส่นะครับ safety อันนี้ต้องใส่นะครับ คันเล็กเผื่อพลาด เผื่อพลาดนะครับ
เก็บตะเพียนหนีปลา เก็บตะเพียนหนีก่อน
อืมตะเพียนน้อยนะครับผมตอนนี้เข้า
เก็บเก็บมันให้หมดตอนเช้าตะเพียนอ่ะ
เมื่อไถเจ้าอยู่ดอก น้ำเดือด โอ้นี่แหละ ทีเด็ดเลยเกี่ยวหญ้านะครับ ข้างล่างเป็นหญ้านะครับผม
เรียนเลยเรียนไม้ตะเพียนเลยกูอ่ะมาท่านแต่หอดอยู่
ทีเด็ดเลย
ถามเว้นได้ติ๊กเกอร์ยัง
นะ ผมติดผู้ใดค้างผู้ใดนะบอกเขาได้ป่ะนี่จำไว้ดิ
มันบ่พ่อว่ะอาจารย์
นะครับ
มันบ่มีเงินทอน
บ่มีเงินก้อน
เอาเตะ
มันมันบ่พอนมันบ่มีเงินทอน
เกอร์ติ๊กเกอร์
อาไผ่ปลาเข้าแต่ปลาไม่กิน เดี๋ยวมันจะกินแล้วล่ะนี่แหละนี่แหละ อือหือ
เราคือว่าแปดโมงว่าซั่น
นี่โอ้โหตะเพียนอีกแล้วนะครับผมแต้มที่สองเป็นตะเพียนนะครับ เอ้าโดดออกไปแล้วครับแต้มสอง
โอ้โห
แต่กระชังนี่ล่ะ ปลาตกใส่ตกใส่กระโดดออกโดดออกเยอะ เนี่ยเนี่ยอีกตัวหนึ่งกำลังจะโดดออกแล้ว อือหือ ไงวะ ไม่เนียนเลยเราไม่เนียนเลย
ลิดวัดไม่ติด
ฮะ
จมลิดวัดไม่ติดหาง
อืม
วัดเป็นสิบไม่ติดสักตัว
วัดจนลอย นี่โอ้โหตะเพียนแต้มสามครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแต้มสองนะ อย่าโดดออกเด้อวะวันนี้นะ ตะเพียนก็เอาแต่นาทีนี้ เอาอือหือ ไอ้ละ อะไรวะ
ปลาตัวแรกสิงห์บางกรวยหมายเลขคันเบ็ดยี่สิบสองนะครับ สิงห์บางกรวยนะครับน้อมหนักนะครับ ดูจากซ่าผมดิ เดี๋ยวครับใจเย็น หมายเลขยี่สิบสองสิงห์บางกรวยน้ำหนักที่ออก เบิ่งน้ำกันนะครับเด้อเบิ่งปลานะครับเด้อ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ครับขึ้นมาทำที่หนึ่งปลาใหญ่ครับ หมายเลขยี่สิบสองนะครับสิงห์บางกรวย
เอาแล้วโอ้ปลาตะเพียนโบโอ้อย่าออกกระชังเด้อวะ
ผมมาตัวงามต้องเบิ่งตัวกันเด้อ
เอ้า
ว่าเหรอวะ
บ่ได้ปลาดอกมือนี่
ติดไปเบิ่งหน้าต่างข้างหลังครับ ก็ลงติดเด้อ
หลุดหมดแล้วอาจารย์
นะครับเลยต้อง set zero ก่อนอ่านะครับ น้ำหนักที่ออกสำหรับหมายเลขแปดตัวนี้องค์ดำ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า มาเป็นที่หนึ่งปลาใหญ่ครับ ศูนย์จุดเก้าห้า โอ้ยเหรียญปลาเก่าฉีดน้ำปลากระสังเอาโลอ่ะ ครับเพราะว่ากับก้อยนะโอ้ยมันต้องเศร้าอยู่จะใจเย็น เพราะว่ากันทับเลยกะ
โอ้ยนำไปโดด
สิงห์บาง ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง เป็นที่สองปลาใหญ่ ทีมงานองค์ดำ ศูนย์จุดเก้าห้า เป็นที่หนึ่งปลาใหญ่นะครับ สำหรับปลาไซส์ตอนนี้ตารางปลาไซส์ยังว่างนะครับ
นางไก่ทางมิดมิด
อ้าวตะเพียนครับ เพียนก็เอา เอาหมดแล้วว่าจะไม่กิน มันคือเงียบกว่าเก่าอีก แมทบังหันปานนี้คือได้ปลาแล้ว
ยังไม่ได้ปล่อยปลาเพิ่มนะ แต่มันต้องมีแหละต้องมีแหละ
โอ้ยหอดหญ้า ตะเพียนใหญ่ปะ
ว่าแต่เราไม่ใช่วะ
อือ เอาเราว่ากูตะเพียนก็เอาวะว่าแต่อย่าโดดออก ว่าแต่ ว่าแต่อย่าโดดออก ไปลึกๆไปลึกๆโดดออก เอาของกระทั่งอีก ไปลึกๆไปลึกๆหญ้าก็ยังมาคนไหล นี่นะนะ อย่าเล่นปลาตะเพียนแล้วพี่นิกไอพี่เบน
จัดไปครับผมจัดไปครับนก
เปลี่ยนละเปลี่ยนละ เหยื่อใหญ่เหยื่อขุนไม่เวิร์ก
พี่สำเล่นน้ำแล้วตอนนี้เปียกไปแล้ว
โอ้ขาดครับ
อะไรอ่ะ
ปลานิล เล่นนวดนิ่มวะได้เลยวะ ชิบหายแล้ว
ได้เกี่ยวไม้บ่เนาะ
อืม เกี่ยวมาโอ้พี่พี่พี่เบน พี่เบน
เออ
<laughs>
ตกให้เบิ้งแน่ตกให้เสียวขาเบิ้งแน่นั่น
จักปลาอะไรเด้อใครขนาดนี้ หลายตัวแล้วปะนี้
อืมก็ไปบึงสิ
มือไปแท้ละมือนี้ผิดคาดวะ คนทรงรูปมา
มือนี่ถือตัวมากวางซี่
อ้าง ถือตัวมา
สามไม่บอกมันแล้วว่าจะมานี่นี่
อืมกูเป็นถ่ายรูปลงห้างแหละอ้าววะ หนีกันมาหมดเลยบอ
พี่โทรถามมันแต่เมื่อวานแล้วจะไปไหนอ่ะ มันบอกดูก่อนดูก่อน เดี๋ยวจะไปบึงสิมพี่ก็ไล่ไปบึงสิมนั่งข้างแมนนั่นแหละ
สวัสด กับว่ามันเราสิไปบึงสิมแหละ จะถ่ายรูปมาอยู่นี่สองคนเลยวะ
เป็นแนวไหน อาการเหยื่อหมดเหรอร้อนเหรอ เหยื่อหมด ทำไมมันจะซึมลงสองข้อสามข้อ
กินก็กินเด้อ แบตกล้องสิเบิดก่อน
ก็กินกับหิวตายรถกูอ่ะ
อืมอดตายโลด
ตายรถกูตายรถ ใส่เบ็ดลงน้อยโคตรบ่ วัดไม่ติดไหม ใส่ศูนย์จุดห้าไหม
คือกันแหละ นี่เล่นเบอร์ไหนพวกนี้
ว่าจะเล่นปลาตะเพียนปลาตะเพียนเสือกหาย
อืม
เสือกเป็นอาการปลานิลอีกวัดไม่ติดอีก
อืม อืม
กินไม่เป็น
ดักอะไรก็ไม่รู้
ผมลองหรือยัง
ซึ่งที่
เอาแล้วมาแล้วมาแต้มแรกนะ
เอาเนี้ยเนี้ย ดูดูไว้น่ะดูไว้น่ะ
มาแล้วเต็มปากไปดีไหมวะ ไม่ถึงหรอกเก้าขีด แปดขีดวะ ไปหรอก เหยียดไป
กระวนกระวายแล้วหนึ่ง
ไม่ถึงเก้าขีดนะครับผม มันจะแปดขีดเจ็ดขีด กับปลานิลตัวแรกนะครับผม
โลกจุ่มหลายๆจุ่มหลายๆ
ไม่ไปหรอกตัวเท่านี้เอง
ไปไม่ไป
เออไม่ต้องไปไม่ต้องไป เว้ยเผื่อทั้งวันไม่มีคนได้ดิ
โอ้ยย่องกันไปไรวะ
ไม่ต้องไปหรอกไม่ต้องไปหรอก
ไปไปไปขี่มอเตอร์ไซค์ไป ครับ ตอนนี้เราก็ได้เปลี่ยนมาเป็นการตั้งทุ่นแบบกาตะซูราชินะครับผม ครับ อันนี้คือขอแตะนะครับ อันนี้คือไออันนี้คือขอยาวนะครับ อันนี้คือขอสั้นนะครับผม การตั้งกาตะซูราชิก็คือ การให้ขอยาวแตะพื้นนะครับ แล้วขอสั้นลอยนะครับผม ลอยเพื่อโปรยเหยื่อลงมานะครับผม ผมคิดว่า อ่า ตอนนี้ปลาตะเพียนเยอะ ปลานิลอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยกิน
ไปจังหวัด
มันจะปั้นนวดนิ่มข้างล่างนะครับก็ฝุ่นนะครับ เพื่อล่อปลาตะเพียนมากินนะครับผม
เสียใจน้ำเด้อว่ามา
ตั้งทุ่นนะ
มาเมืองใน
หกข้อนะครับผม เพื่อที่จะคุมเหยื่อเหยื่อนะครับผม ลองลองลองตกดูดูนะครับเพราะว่า
หมายเลขสี่สิบห้าครับน้องเบนซ์บ้านสองเมื่อกี้ลุ้นว่าจะติดเหี่ยวไหมจะได้เบียร์ไปทานนะครับเมื่อกี้ก็ศูนย์จุดเก้าหกนะครับผม
ผมก็ไม่ค่อยได้เคยตกแบบนี้มันเป็นวิธีแบบใหม่นะครับลองเล่นดูนะครับผม
ไปเฮ็ดตา
หมายเลขห้าสิบสี่ ศูนย์จุดเก้าหกยังไม่มีรางวัลนะครับ
ห่างกันนะครับผม
นาทีทองปลาติดเหี่ยวยังเหลือห้ารางวัลเต็มนะครับผมปลาอะไรก็ได้ที่หนักแล้วลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ ก็คือจุดทศนิยมจุดที่สองเท่ากับหนึ่งนะครับจริงๆถ้าสร้างเครื่องนี้มันตั้งได้เจ็ดจุดเออสี่จุดนะครับ เราตั้งแค่สองจุดพอนะครับเราแข่งสองจุดนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีนะครับสำหรับปลาลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับยังเหลือรางวัลเต็มสำหรับน้ำหนักปลา ลงท้ายด้วยหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านทุกทีมงานนะครับวันนี้ในหัวเรียกสภาพกำลังมาเพิ่มอีกสองนะครับผม หลังจากที่น้องป้องมาแล้วนะครับก็มีน้องทีมนะครับมาเติมอีกนะครับผม
เฮ้ย เฮ้ยปลานิลนะครับ
เอ๊ะน้องทีมหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้นะครับ
โอ้ปลานิลนะครับผม
เริ่มจำสื่อคนผิดถือแน่ถือแน่นะครับเด้อ
ปลานิลเล็กนะครับ เอา
สำหรับแมนยูนะครับปลาขาวน้อยโลห้าสิบบาทนะครับรับซื้อนะครับผม
ปลานิลตัวเมื่อกี้กินกินขอ
ฟังไว้ดีๆนะครับจานบอยด้วยนะครับวันนี้นะครับ
กินขอแตะนะเอ้ย
เรียกปลาขาวนะจานบอยอ่ะ
กินกินขอยาวนะครับผม
เก็บไปนะครับจานวันนี้โลห้าสิบครับจาน
ปลานิลเล็กนะครับ กินขอแตะนะครับ
จานบอยไม่ธรรมดาแล้วผมรู้ว่าฝีมือดีครับแต่วันนี้นิกไม่ได้จองหมายให้เฉยๆนะครับ
เวียน ไม้แรกเลย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
จานขึ้นมานั่งบัลลังก์แทนนิกได้เลยนะครับอยู่นี่แล้วครับนี่มหาเบียร์อยากให้เราประกอบอาหารให้นะครับไม่ว่าจะเป็นเมนูที่เด็ดสุดนะครับสำหรับบอกผมบอกเลยปลานิลนึ่งมะนาวนะครับ
ขี้เกียจไปชั่งเว้ย
รสชาติไม่ต่างจากส่วนอาหารนะครับบอกเลยเมียผมเมนูอาหารไทยแซ่บนะครับ ถ้าท่านต้องการทำปลานึ่งมะนาวท่านมาฝากได้คนละห้าสิบบาทจะทำให้สี่สิบบาทก็ได้นะประมาณสองกล่องกัน ปลาทู ติดปลาน้องเมียนะครับปลาขาวงามนะครับ
ปลาน้องเมีย
อุ้ย เกือบแล้วนะครับ ศูนย์จุดห้าสอง พี่ออมนะครับอยากไม่ผ่านครับเดี๋ยวออกกุ้ง ครับผมครับ โอ้จะมันสดชื่นเนาะ เดี๋ยวไปขอผัวขึ้นอีก โอ้ยปลากอกๆเลยเนาะ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหนึ่งแปด ครับ เอาหนึ่งไปข้างหลังก็ดีเลยนะครับ ทีมงานในหัวตัวแรกไม่ผ่านนะครับตัวที่สอง โอ้ ตัวนี้ไม่ขอให้ความเห็นครับเป็นปลาไส้สวยนะครับรอน้ำหนักเลยสำหรับปลานิลตัวนี้นะครับในหัวนะครับ อีหนึ่งปลาเหมือนน้ำสู้กินอีกเดี๋ยวนี้เมนูเด็ดเอาจุ่มทำไมวะ
เอา
ศูนย์จุดเก้าศูนย์ครับผม ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เต็มเกครับผม
เต็มเต็ม
เต็มเกครับโอ้โหว่าขาตัวหมายเลขสี่ในหัว ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ครับ
ยังไปถามเขาอีกนะว่าจุ่มทำไม
โอ้ มาธรรมดา ผมว่าจุ่มทำไมมานะจุ่มว่าเก้าศูนย์นี่เองนะครับ
สับเปลี่ยนนะครับมาแล้วครับ
ปาติขอน้องมันใหม่ตัวเสียเป็นปลาละมันนะครับแล้วในกล่าวขอเอาตัวใหม่ก่อน
นี่ครับ กินขอยาวนะครับผม
<laughs> ในหัวตัวนี้ที่หนึ่งเลยนะครับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์
ปลานิลครับปลานิลเอ้ยเฮียกับเฮีย โอ้ลงคอเลยวะสับเบาๆก็ติดครับ โอ้ปลานิลปลานิลฮัดกว่าจะมาแต้มที่สอง ขาดไปสองดอก เต็มปากเต็มคอครับเด็กอาตะสุรศรีครับ นี่นะครับ อันนี้ขอสั้นนะครับผมขอยาวอย่างนี้ครับผมเต็มปากเลยนะครับ โอ้ ขาดไปสองตัวนะครับ เพราะว่า ส่วนมากตกแต่ปลาตะเพียนนะครับ ส่วนมากเป็นแต่ปลาตะเพียนเข้านะครับ เล่นสาย นะครับ คาตะซูราชีนะครับผม นี่นะครับ ตัวเบ็ดนะครับ นี้ขอขอแตะนะครับ เล่นนวดนิ่มนะครับ เบ็ดเบอร์ ศูนย์จุดแปด นะครับผม เล็กๆเลย นิมโบครับ เออเฮ้ย ถึงไหมวะเก้าขีด
โอ้ยอ้วนอยู่เนี่ย
เฮ้ยไปลองดู
ไปตัวมันเป็นจุ่มหมอหมอบ่ใส่ตัวเนาะ
เกียร์ก็เหลือไม่ใช่เหรอจี
อ่ะ
ศูนย์จุดหนึ่งอ่ะ
เออเอาอัน ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง ก็ได้หรอก
มือกรอบเพชรน้ำกับลาชุดได้กา
ว่ากับปล่อยมันนอนอยู่นี่หันก่อน
นอนหมดเลย
ไม่ยากเลยมันก็มือกดไม่ได้ก้าวตัวนี้ก็ปล่อย
ผมส่งผลงานบ่อสันวันนี้ครับแมทแก้มือนะครับ แมทแก้มือหรือเจ็บกว่าเดิมก็ไม่รู้ครับผม ครับ แมทคันวันนี้คันละร้อยครับคันละร้อยอ่า ร้อยห้าสิบนะครับผม ได้ปลานิลโบโบสองตัวนะครับผม ได้จากคันหนึ่งแปดหนึ่งตัวคันสองเจ็ดหนึ่งตัวครับ ตะเพียนอ่ะไอปลานิลตัวหนึ่งกับตะ กับปลานิลเล็กตัวหนึ่งกับตะเพียนนะครับส่วนมากจะเป็นตกด้วยการ ตกระยะสองเจ็ดครับตั้ง ตั้งทุ่นแบบว่าแบบ อ่าคาตาซูราชีนะครับผมโอ้ตะเพียนกินดีมากครับแบบนี้ work มากครับผม อ่าเล่นฝุ่นฝุ่นตัวลอยนะครับแล้วก็เล่นนวดนิ่มตัวตัวแตะนะครับ ตัวตัวขอยาวครับนวดนิ่มกินดีมากครับพอตะเพียนเข้าฝูงแล้วเล่นเล่นนวดนิ่มทั้งสองขอนะครับผม ปล่อยปลาเข้าดีมากครับผม สำหรับใครที่ชอบครับฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจ อ่าช่อง YouTube ผมด้วยครับขอบคุณครับผม